อันนี้คือแผ่นยัน ท่านผู้ชมครับนี่คือแผ่นยันหลวงปู่มหาตุ่มท่านจารอักขระให้นะครับ สำหรับการไปวางศิลาฤกษ์นะครับยกเสาเอกเสาโทสร้างพระใหญ่วันนี้ครับ บรรยากาศผู้คนนะครับมากราบสักการะท่านวันนี้เยอะมากครับวันที่ 15 สิงหาคม 2567 ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมกับ
ฉะนั้นวันนี้ครับผม
ตาสินนะครับกำลังนำแผ่นยันจากหลวงปู่นะครับที่จารอักขระให้นะครับมา
กำนันตำบลประชาพัฒนา ซึ่ง
วางไว้ที่
ด้วยรักและเคารพ ญาติธรรมทั้งหลายที่มาวันนี้
เสา นะฮะหลุมเสา สำหรับการวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ครับ
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้องครับ
นะฮะจารอักขระเลขยันมาให้แล้วนะครับ
วันนี้พี่น้องเราก็
หลวงปู่จารมาให้สำหรับ
ได้ทราบข่าวว่า
วางที่
หลวงปู่
หลุมเสานะครับ
ท่านจะ
เสาเอกเสาโทในครั้งนี้ครับ
ยกเสาเอกเสาโท
หลวงปู่ว่าให้ฝังเสา
ก่อนที่เราจะยก
ไม่เสา
นี่ครับ
เสาเอกเสาโทเราก็มี
ได้เสานั่นก็ได้ แม่นฝังเลย
หลวง
ฝังดินไว้เลยว่าซั่น
ผู้สร้าง
แม่น
นะครับ
ปู่ให้นำแผ่น
ตัวนี้เรา
มีผู้สร้าง
ยันตัวนี้นะครับมาวางไวุ้ที่เสาเอกเสาโทครับ
ค มได้เลย
มีเจ้าภาพนี้ก็คือ
ในคุ้มของครับ
เสียมน้ำอยู่นี่บ่มีสิบักโจกก็มูนี่
เจ้าภาพเสาเอกของเราก็คือคุณพ่อสุข
เสียมจะอยู่ไสหาเสียมวัดบ่มีเลย
คุณแม่หนูเจนพร้อมครอบครัวของท่านนะครับ
บรรยากาศครับ
คุณพ่อสุขนั้นท่านบอกว่า วัดศรีวิชัยแห่งนี้
ไหนล่ะใช่
ท่านเป็นผู้อุปถัมภ์
นี่ครับตาสินครับ
นี่
มาตั้งแต่
เป็น
นี่นี่นี่
เกิด
โยมอุปถากหลวงปู่
ครับ
นะครับ
มหาตุมเตมิโยครับนำ
คุณพ่อสุขคุณ
ย่างไปเลยแม่
แผ่นยันมาแล้วครับ
แม่หนูเจนบุญฉิน
หลวงปู่เขียนจานอักขระเลขยันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้างโทษกิเลส ให้
ผูกเสาเอกเสาโทครับ
ไว้สำหรับฝัง
แล้วก็เสีย
นั่นทั้งสอง
เสา
โทษด้วย
นะฮะฝังหลุมเสานะ
นี่มาผูกเลย
นี่คือเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวบ้านหนองหวันหรือพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย
ครับ อันนี้เสาเอกเสาโทครับกำลัง ผูกผ้าสีนะครับ
ได้มาเห็น สิ่งที่หลวงปู่ของเราได้ดำริไว้
เพื่อความเป็นมงคล นี่คือนะครับ
ทุกสิ่งอย่างที่เป็นวัตถุถาวรในวัดแห่งนี้
บริเวณที่จะสร้าง พระใหญ่นะครับพระใหญ่อยู่ที่วัดศรีวิชัย
ก็ด้วยแรงศรัทธาพี่น้องเราทุกคนที่มีแรงศรัทธา
นะครับ
เพราะว่าวัดศรีวิชัยนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่เงิน
ผู้คนเยอะมากครับ
1 สลึงครับ
แม่นพอได้เฮ็ดฝังเดียว
นายจาก
นี่ครับ
ทีปกรณ์พร้อมคุณนายของท่านเนี่ยชื่นใจมาก นะครับท่านได้ทำตามดำริของ
ฝังลงหลุมเลยครับ ตาคุมนะครับ
เคลียร์เลยเคลียร์
หลวง
เป็น
ขี้ดิน
ปู่ของเรานะครับโดยเฉพาะหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย
ลูกศิษย์โยมอุปถากหลวงปู่นะครับฝังด้วยตัวของท่านเองนะครับ
ท่านมีความเมตตาให้กับพี่น้องเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาวันนี้ทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศ มีข่าวว่าทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นจุดที่
เต็มเลยใส่เต็มเลยขุดหมองมันย่างยากๆเลยล่ะ
ท่านนพรัตน์ท่านเป็น
ขุดหมองย่างยากๆเลย
ฝังเรียบร้อยแล้วครับ
ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นนาย